ตรงนี้ เดี๋ยวหามุมก่อนนะครับ คือเราไปอยู่มุมที่ว่ามันมีสัตว์อยู่ข้างหลังหรือว่าอะไรนี่ สวยครับสวย สัตว์มันจะไม่ทำร้ายไอ้พวกนี้นะครับ แม่งเป็นมิตรกัน กับตูแล้วแบบวิ่งขวนเลย เข้าใกล้กว่านี้หน่อยดีกว่า โอเค ประมาณตรงนี้ โจ๊ะติดหัว อะไรของมันเนี่ย โจ๊ะ เฮ้ย ตาย โอเค เรียบร้อยครับแคมป์นี้ เหลือแคมป์นู้น ได้กระสุนปืนพกมาด้วย คืนทุนนิดหน่อย ตรงนู้นยังเสียวๆอยู่ครับ ยังไม่ค่อยกล้าเข้า โอ้โห บ้านยังลายพรางทหารน่ะ โคตรเท่ มีคลาสมาก อันนี้ อุ้ย ได้ผ้าก๊อต โอ้โห คุ้มอะเนี่ย คุ้ม คุ้ม ผ้าก๊อตเยอะ ตรงนี้เช็คดีๆครับ ต้องเช็คให้ดีๆ เผื่อมีตัวมันอยู่ อันนี้100 โอ้โห เอาไปทำปุ๋ยครับ ปุ๋ย <laughs> โอ้ ได้หมดเลย ตรงนี้เดี๋ยวต้องมาทำลายทิ้ง ต้องทำลายทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเอามาสร้างเป็นฐานบ้านใหม่แล้วชิบหาย ทุบทิ้งได้นะครับ แต่ว่าจะใช้เวลานานหน่อย ส่วนตรงนู้นเนี่ย ไอ้แคมป์นู้นเนี่ย เดี๋ยวค่อยบุกครับ คนมันเยอะ กระสุนปืนแล้วก็น้อยอยู่ด้วย จัดการไม่ไหว เอ๊ะ มันพังหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะพังแล้ว แคมป์นี้ เดี๋ยวมันอาจจะสร้างต่อเรื่อยๆด้วย งั้นก็ปล่อยมันไปแล้วกัน ถือว่าฉันยอม โอเค ไม่ตายครับ พกมานี่แบบ <laughs> ท่าทางจะ ตื่นกลัวมากเกินไปเนี่ย โอเค ยาดองศพ กลัว ตอนแรกผมนึกว่าไอ้พวกนี้ยิงตายปุ๊บแล้วมันจะ drop ปืนซะอีก drop ปืนอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย ปืนลูกซองหรือว่าอะไรเงี้ย ไม่ครับ drop แต่ผ้าหรือว่าอะไรเทือกนี้ซะมากกว่า แต่อย่างนี้ก็ดีครับ ผ้านี่แหละ อยากได้อยู่ตอนนี้ เฮ้ย สัตว์เวล จะเดือนแล้ว กินคุกกี้ไหม เฮ้ย กินด้วย โอ้โห เพิ่ม สุดยอด โคตรเยอะ ที่บ้านมีเยอะไม่เป็นไรเลยคราวนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารไก่แล้ว ไก่แม่งกินช็อกโกแลต เฮ้ยโคตรขำ แม่งกินช็อกโกแลตครับ ย่าง ได้ปุ๋ยมา100เอาไปใส่ พุ่งกระฉูด นี่กินเลย โอเค แล้วก็กระสุน เดี๋ยวคราฟกระสุนไรเฟิลก่อนนะครับ คราฟกระสุนไรเฟิลก่อน ใช้โคตรเยอะ คราฟได้4นัดเอง <laughs> โอ้ย โคตรทรหด ใช้เยอะมาก ไม่เยอะธรรมดานะเยอะมาก เอา4นัดก็4โอ้ย พากอตมีอยู่4นี่ว่า อันนี้ได้มาอีก1ด้วยครับ จากไอ้พวกนู้น แยก เก็บไปที่ตัว2นะครับ เนื้อย่างเสร็จกินเลย ไฟนี้ย้ายมันมอดให้มันอยู่ไปครับ อยู่ไปนานๆ เวปเป็นพาร์ทเก็บ ส่วนปืนพกไรเฟิล มาดูเตียง570เอ้ยได้แล้วนี่ว่าลืมไป <laughs> ลืมขนไก่ไป ยังไม่มีขนไก่ reload เรียบร้อย ไปบูเลยไหม บูเลยไหม บูบ้านหลังนู้นเลยไหม จัดไปครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ชีวิตนี้ถวายแด่ บ้านหลังนั้น ไปครับ กระสุนมี5 7กับปืนพกอีก3ปืนพกมีอยู่10ปืน ไรเฟิลมีอยู่7นะครับ17นัด รู้สึกคนในบ้านน่าจะมีอยู่ 3-4 คนนะ คือคนหนึ่งนี้ต้องสอยหัวก่อนครับ เอ๊ะหรือมีอยู่2ที่เห็นมีอยู่2อะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่นะมันหมาป่า มองเป็นคนได้ไงวะ <laughs> โอ้ยตา เหล่มาแล้ว ตูมองเป็นคนได้ยังไงวะเนี่ย โอ้มันอยู่ที่โล่งด้วยครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าเล็งง่ายๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องหามุมก่อนนะหามุมดีๆ ถือปืนพกก่อนดีกว่ามันรัวครับ ถ้าเกิดเจอในระยะประชิดเนี่ยก็ปืนพกก่อนเลย ถ้าเกิดระยะไกลก็ปืนสไนครับสไน ซูมยิง AI มันเหมือนจะยิงแม่นนะครับแต่ว่ามันก็ยังยิงโง่อยู่บ้าง เฮ้ย ไม่ใช่คนใช่ไหมไม่ใช่ครับ โอ้ใบไม้เหมือนคนเลย ขึ้นที่สูงก่อนครับ ดูมุมก่อนดูวิวก่อน ผมอยากให้พวก AI นี้มัน drop เสื้อผ้าบ้างไงครับ นะ พวกเอง drop เสื้อผ้าบ้างก็ดี เอ้าบ้าน AI มันอยู่ไหนแล้วอ๋อนู่นนู่นนู่น รู้สึกตูจะอ้อมมาไกลเนี่ย อ้อมไกลเกิน เฮ้ย หายไปไหนหมดครับเนี่ย อ๋ออยู่นู่นหนึ่งเฮ้ยนั่นมันหมีนู่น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 เดินมาแล้วเดินมาแล้ว นั่งย่องย่องอยู่ นั่งยองยองอยู่ครับ เสียวตรงนี้มันเกิดจริงๆเลย AI มันเกิดคนมันเกิด ปุ๊บแล้วเรากำลังยิงอยู่พอดีไง สวยไป นั่นครับนั่นนั่นนั่น โอ้โห มีลุกซะก่อน นี่เองไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าคนเล็งหัวเองอยู่เนี่ย เฮ้ยจะเดินไปไหน เดินไปไหนของมันครับ ไปนั่งย่องตรงนู้น ผม นั่งรอเวลาแล้วกันนะครับรอเวลาจังหวะเหมาะให้มันเดินมาตรงนี้ครับอีกทีหนึ่ง แล้วก็เล็งหัวเป้ายิงทิ้ง มาแล้วมาแล้ว มันกวนได้ใจ รอครับรอเวลาที่เหมาะเจาะเพราะกระสุนเรามีจำกัดครับต้องสอยหัวมัน นะต้องสอยหัวมันนะ เคยฟังคำนี้ป่ะครับพลสไนต้องใจนิ่งครับและใจเย็นนะครับใจเย็นๆ หายไปไหนเหรอ คงไม่ใช่มาปุ๊บข้างหลังนะว้ย เสียวจริงๆนะว้ย คงขึ้นมาไม่ได้หรอก โอเคอ๋ออยู่นู่น เดินมั่วยิงเลยนะเอง เฮ้ยแล้วอีกคนนึงมันหายไปไหนอะ มีสองคนไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ากลัวนะเนี่ย เจอคนเดียวครับ อีกคนนึงมันพลสไนหรือเปล่า แอบส่องอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะมันมาป่า นู่นนะยังเดินอยู่ หรือว่าคนอยู่ในบ้าน ไม่เดินมาตรงนี้บ้างล่ะเจ๊ มันทำบ้านสวยเนี่ย สวยกว่าบ้านตูอีก ยึดแคมป์เราก็ไม่ได้นะครับเฮ้ยหรือยึดได้ เฮ้ยมาตรงนี้ดิ ไม่ไหวแล้ว <laughs> มันไม่ยอมมาทางนี้เลย เราต้องเดินไปหามันเองแล้ว จะได้รู้กันไป อันนี้แคมป์ไฟมันเอาหมดครับเอาหมด นะครับเอายันขี้เท่าเลย แหม มันมีบอดี้การ์ดนะครับ มีสัตว์สรรพสิ่งสัตว์คอยช่วยเหลือ เฮ้ย จะลุกหาพี่มึงเหรอตกใจ ตกใจหมดเลยลุกแล้วร้องด้วย เฮ้ยมันทำอะไรครับ ตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นได้นี่จะเป็นมุมยิงที่ดีเลย เฮ้ย กว่าจะโดน นุ่นคนมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มันรู้แล้วว่าเพื่อนมันตาย วิ่งมาตายชัดๆน่าเศร้า เฮ้ย ดูก่อน2คนนะ หรือว่ามันมีแคมป์ละ2คนนะครับ เฮ้ยกระสุนนี้ด้วยขอบคุณครับ คืนทุนนัดหนึ่ง ชัวร์นะ ชัวร์นะ เฮ้ย ไอ้นี่ อันนี้เจอผ้า โอ้นี้200โอ้โห ยิ้มสิครับ โอ้บ้านมัน ดูทำซะ มีเคาะ เข้าไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ ทำไงให้เข้าได้บ้างเนี่ย <laughs> มันล็อกบ้านเอาไว้เลยเว้ย เข้าไม่ได้ครับเนี่ย เราทุบได้ปะทุบไม่น่าจะได้ด้วย อุ้ยเกือบกดผิดอีกแล้ว ลองทุบไปเรื่อยๆดูครับ เผื่อพัง ต้องใช้ค้อนนะครับ ใช้ค้อนในการทุบ เรายังไม่มีนะครับ กลับบ้านก่อนดังนั้น กระสุนปืนพกได้มา8โอเคอย่ามายืนดุยๆโง่ๆตรงนี้เดี๋ยวเผื่อมันมาแล้วเผื่อมันเกิดใหม่ โดนยิงหัวแตกสิเดี๋ยววิ่งกลับก่อนนะครับ ตอนแรกตูผ้าตายยังไง ผ้าตายได้ยังไงวะเนี่ย เปล่าตอนนั้นคือผมละเมอไม่ใช่ละเมอเดี๋ยวตอนนั้นผมไม่นั่นนะครับผมเผลอนะก็คือแบบ ไม่คิดว่ามันจะเกิดตอนที่ผมตายครั้งแรกเนี่ย AI เกิดครั้งแรกครับผมก็คือผมเดินอยู่แล้วก็กำลังคาบเสื้อนะครับคาบเสื้อ แล้วก็ปัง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 พอเสื้อเสร็จปุ๊บตายปั๊บเลยไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ ตกใจมากตกใจแรงมากนะครับ ได้เนื้อมา2ชิ้นด้วย เนื้อคนหรือเปล่าวะเนี่ย ชักเสียวๆไก่เวล2แล้ว เองไม่ให้อะไรตูหน่อยเหรอ นี่เลี้ยงไว้ทำไมครับเนี่ย คิวโอ้ยไม่เอาไม่เอาโหดร้ายเกิน ตรงนี้ก็มีไก่อีก1ตัว มีกล่องด้วยเอากล่องก่อน10โอเคผมสำหรับเกม Subsistence นะครับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปต่อ part หน้านะฮะ